สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2558 นะคะ ก็ในที่สุดการโหวตในเรื่องของกรีซเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ในวันที่ 5 กรกฎาคมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ผลโหวตออกมาก็ปรากฏว่าทางประชาชนชาวกรีซเนี่ยโหวตโนนะคะสำหรับตัวมาตรการรัดเข็มขัดนะคะ ก็ด้วยคะแนนเสียง 61% ต่อ 39% นะคะ ก็คือเป็นการโหวตโน เพราะฉะนั้น ทางกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ย ก็คงต้องมีการประชุมหารือกันเพื่อที่จะหามาตรการการดำเนินการขั้นต่อไปนะคะกับทางกรีซนะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดในระยะสั้นเนี่ยความกังวลใจที่เกิดขึ้นในตลาดการเงินโลกเนี่ยย่อมส่งผลกระทบนะคะทำให้ ตลาดลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลงกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ เกือบทุกตลาดนะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราก็คงโดนผลกระทบในระยะสั้นไปด้วยนะคะ อย่างหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ ซึ่ง เซนติเมนต์การลงทุนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเช้านี้ก็เปิดค่อนข้างในแดนลบนะคะ ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ลงไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ จากผลโหวตของทางกรีซที่ออกมานะคะ ซึ่งสถานการณ์เนี่ยต้องบอกว่าคงต้องติดตามต่อนะคะ ว่าเจ้าหนี้ประชุมหารือกันนัดพิเศษแล้วเนี่ยจะได้ข้อสรุปอย่างไรนะคะ แล้วก็สถานการณ์ความวุ่นวายในประเทศของกรีซเองเนี่ยก็น่าจะมีมากเช่นกันนะคะ ทางรัฐบาลเองก็ต้องเตรียมรับมือนะคะ ทั้งในเรื่องของการกักตุนสินค้าจำเป็นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของสภาพคล่องของธนาคารกรีซนะคะ ที่กำหนดจะเริ่มเปิดดำเนินการวันแรกในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งก็คงมีปัญหาสภาพคล่องแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหนี้ก็คงจะไม่สามารถที่ให้เงินช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมได้อีกแล้วต่อจากนี้ก็คงเป็นการเจรจาในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ซะมากกว่านะคะ ซึ่ง ก็คงต้อง คือในอนาคตของกรีซต่อจากนี้เนี่ยถ้าเจรจากับกลุ่มเจ้าหนี้ก็คงเป็นเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ถ้าไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงในตัวของมาตรการรัดเข็มขัดนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นความหวังจากการที่ว่าจะมีประเทศอื่นๆนอกกลุ่มยูโรเนี่ย ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางรัสเซียหรือว่าจีนเองนะคะ ก็คงต้องจับตาดูอยู่ต่อไปนะคะสำหรับการแก้ไขตัวสถานการณ์ตรงนี้ มามองผลกระทบของประเทศไทยเราเองมากดีกว่านะคะ ถ้าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้มีผลกระทบในทางตรงซะทีเดียวนะคะกับในเรื่องของกรีซแต่ว่าผลกระทบของกรีซที่จะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจของยูโรเนี่ยอาจจะส่งผลต่อเราบ้างนะคะ ในแง่ของการส่งออกนะคะ เพราะว่ากลุ่มยูโรเอง 27-28 ประเทศเนี่ยก็มีสัดส่วนที่ดูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการส่งออกของไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีบางส่วนของเราที่โดนผลกระทบ เป็น indirect impact จากทางเรื่องของกรีซนะคะ แต่ว่าคิดว่ายังไม่น่ามากนะคะ แรงกดดันส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเข้ามาในระยะสั้นจากเรื่องของ sentiment การลงทุนในตลาดการเงินโลกในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปที่แนวรับหลักที่เราเคยมองไว้หลายรอบแล้วนะคะ 1460 1480 ในช่องว่างระหว่างตรงนี้นะคะ ซึ่งคำแนะนำก่อนหน้านี้ของเราอ่ะคือให้นักลงทุนถือเงินสดชะลอดูสถานการณ์ตั้งแต่หลุด 1,500 จุดลงมาสำหรับนักลงทุนที่เก็งกำไรในระยะสั้นๆก็ถือ 1,500 เป็นจุดถอยนะคะก็ให้ wait and see มาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือเงินสดไว้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงมานะคะตามที่เราคาดการณ์นะคะอยู่ในแถวแนวรับหลัก 1460 1480 เราถือว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าจะทยอยซื้อลุ้นเด้งกันได้บ้างนะคะสำหรับ กรณีที่ว่าถ้า มีความผ่อนคลายลงจากความวิตกกังวลของกรีซนะคะเมื่อเวลาผ่านไปมีการเจรจามีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่เรามองก็คือแรงขายของต่างชาติเนี่ยในตลาดหุ้นไทยอาจจะเหลือไม่ได้มากนักนะคะจากสัดส่วนการถือหุ้นไทยที่ดูค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะคะผลกระทบเราน่า จะดูค่อนข้างน้อยนอกจากนี้แล้วเนี่ยการย่อตัวลงของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ พวกแรงซื้อของกองทุน LTF RMF ในช่วงปลายปีเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาทยอยตักตวง ตัวการเข้าซื้อกองทุนในระดับราคาที่ถูกลงนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น factor ที่เข้ามาช่วยประคองการอ่อนตัวของตลาดได้ระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยเรามองค่อนข้างน่าสนใจนะคะธีมเด่นที่น่าสนใจสำหรับหุ้นที่อาจจะต้องเป็นหุ้นพื้นฐานถือในระยะยาวขึ้นมาสักนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าจะลุ้นเด้งเนี่ยก็คงเป็นกรอบสัก1เดือนขึ้นไปนะคะก็มองการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสที่2นะคะก็หลายๆ sector ค่อนข้างจะย่ำแย่นะคะใน ไตรมาสที่2แต่ว่าเราก็ยังมองว่ามี Energy กับปิโตรเคมีเนี่ยน่าจะเป็น sector ที่ ให้ผลประกอบการที่ดูค่อนข้างฟื้นตัวขึ้นนะคะเราเลือกตัวปตท.ไทยออยล์นะคะแล้วก็ปิโตรเคมีเนี่ยเราเลือก PTTGC กับ IVL นะคะ ในธีมบาทอ่อนนะคะแน่นอนที่สุดการที่ทางด้าน ยูโรมีปัญหานะคะการอ่อนค่าเงินของยูโรทำให้ดอลลาร์แข็งค่านะคะบาทในเชิงเปรียบเทียบกับ strong currency อย่างดอลลาร์ก็ต้องอยู่ทางด้านอ่อนค่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองมี sector ที่ได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของบาทนะคะอย่าง tourism หรือว่า electronics นะคะในเชิงส่งออกนะคะเราเลือกตัว AAV นะคะAOT แล้วก็ Mint นะคะเป็นตัวแทนของทางด้าน tourism นะคะ electronics เราชอบ SVI มากสุดนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะอาจจะเป็นธีมระยะยาวจนถึงปลายปีข้ามไปถึงปีหน้านะคะก็คือพวก infrastructure ทั้งหลายนะคะบนความคาดหวังว่า ยังคงจะต้องมานะคะอย่างน้อยที่สุดไตรมาสที่4ต้องเห็นความคืบหน้านะคะเพราะฉะนั้นเรายังชอบ construction material นะคะ construction service แล้วก็แบงค์นะคะเราเลือกตัวช.การช่างนะคะปูนใหญ่ SCC นะคะแล้วก็แบงค์เราเลือกตัว BBL นะคะการย่อตัวลงของระดับราคาเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าการทยอยสะสมเนี่ยก็คงเป็นการลักษณะของการทยอยนะคะเรายังมองว่า ปัจจัยที่น่ากังวลที่รออยู่ข้างหน้าของเราก็คือปัจจัยภายในของเราเองมากกว่านะคะให้น้ำหนักมากกว่าด้วยซ้ำนะคะก็คือรอภาพการฟื้นตัวของทางด้านเศรษฐกิจในไตรมาสที่4นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าทยอยสะสมหุ้นในช่วงนี้ก็คือเป็นทยอยรับเป็นรอบๆนะคะรอบแรกก็คือแนวรับหลัก 1460 1480เนี่ยอาจจะ เข้าไปสัก 50% นะคะที่เหลือ 1430 ถ้าย่อลงมาอีกก็เข้าสัก 30% นะคะสุดท้ายมองที่ 1380 นะคะอีกสัก 20% นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของตลาดนะคะอาจจะมองในระยะที่ยาวขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเป็นกรอบของวันเนี่ยเรามองแนวรับที่ 1477 นะคะถ้าหลุด 1477 ลงมาเนี่ยก็คือ 1465 นะคะแล้วก็แนวต้าน 1495 นะคะหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ EGCO BDMS AP ยังถือไว้เหมือนเดิมนะคะหุ้นเด่นมีประเด็นถือสถานะต่อเช่นกันนะคะ Centel CK TPI Porin CSS นะคะบ้านปูแล้วก็ในส่วนของ หุ้น short sell นะคะ VGI ยังถือสถานะต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นค่ะ